สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะวันนี้ มาชมนะครับรถสวยๆนะครับไม่มีชนนะครับคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมเลย เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผมนะครับคันนี้เป็น ซี เอ็น จี โรงงาน ไม่ได้มาบ่อยมากนะครับสำหรับระบบ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ นี่นะครับผมเป็นระบบ ซี เอ็น จี โรงงานนะฮะ เพจเผือดเดิมทุกอย่างนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานรุ่นเป็นตัวของรุ่น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับ ย้ำเป็นรถมือแรกป้ายแดงมาเลยนะครับคันนี้ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ นี่นะครับ กระจกหน้าเดิมนะครับผมนะฮะดูเพจกันเลย กระจกหน้าเดิมทุกอย่างนะครับพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบก็ทักมา คันนี้เป็นบอดี้สีดำนะครับผม เป็นบอดี้สีดำนะครับ ขับรถมาอ่าขับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้นะครับผม นะครับ เพิ่งมาถึงเลยนะครับ เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะครับท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับผม สวยนะครับคันนี้นะครับ สนใจก็ทักมานะครับผมนะฮะ มอม้าชชดาแปดหนึ่งสองหก ตบตักลุชดาอ่านพิจารถือกับยาวาด้วยครับด้วยพี่น้องเด้อ ไหนมาไหมครับพี่น้องครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะครับ เป็นอ่า รถของโรงงานเลยนะครับพี่น้องนะครับผมเกียร์ไม่นะครับคันนี้เกียร์ไม่เลย นะครับ ขับรถเดิมเลย ซี เอ็น จี โรงงานนะครับผม บอดี้สีดำนะครับผมดูจากคันนะครับสีดำ นะครับ สามแค่นี้นะ ไฟอาร์คเดิมนะครับ ท่านชื่นชอบก็ทักมานะครับผม กระจกหลังก็เดิม รุ่นนี้จะเป็นตัวของ ซี เอ็น จี เลยนะครับนี่นะฮะของแท้เลย หน้าทุกอย่าง เดิมนะครับ นะครับ ท่านใดชื่นชอบก็นานะครับเป็นรุ่น ซี จี โรงงานใน อ่าน้ำมันแพงๆอย่างนี้เราต้องใช้แบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเมื่อดูคลิปจบนะครับผม สวยๆนะครับสวยๆนะครับผม